ของทุกคนเองแล้วก็วิทยากรเองก็ที่ตอนนี้พอจะเป็น
Bring that ass back like a boom, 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 boom.
อาทิตย์ หน้าแล้วนะว่าจะต้องไปเตรียมสอนอะไรบ้างครับ เราทราบครับว่า
โอเค สวัสดีทุกคนนะคะ เรากลับมาพบกันอีกแล้วกับ Taxonomy 2 นะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียน 2 เรื่องด้วยกัน ก็คือ Identification กับ Classification ซึ่ง Learning Outcome อาจารย์ให้ไป 4 ข้อนะคะ ลองกลับไปดูใน Google Classroom ดูนะ แล้วก็การสอบเราก็จะวัดผลตาม Learning Outcome ที่อาจารย์ให้ไป โอเคนะ อันนี้ไกด์เรื่องข้อสอบแล้วนะ โอเคค่ะ Taxonomy 2 เนี่ยเราจะเริ่มต้นด้วย Identification ก่อนเนาะ ซึ่งจะอยู่ในวิดีโอนี้นะคะ คอนเซปต์ของการ identification ก็คือคราวที่แล้วเราพูดไปแล้วว่า ครั้งหนึ่งว่าสมมุติเราเจอสิ่งมีชีวิตชนิดใหม่ใช่ไหมคะ แล้วเราก็ไม่รู้ว่าสิ่งมีชีวิตชนิดนั้นเนี่ยคืออะไรกันแน่ คือเราไม่รู้จักมันอะคนอื่นอาจจะรู้จักก็ได้นะคะ เราก็จะใช้เครื่องมือที่เรียกว่า Dichotomous key นะ เป็นตัวช่วยนะคะในการที่จะอธิบายแล้วก็จัดจำแนกนะสิ่งมีชีวิตนั้นๆนะคะว่าคืออะไรกันแน่ เว้นแต่ว่าเราใช้ Dichotomous key ไปแล้วปรากฏสุดท้ายไม่มีสิ่งมีชีวิตตัวนี้อยู่ในชื่อ species ใดๆเลยนะคะแบบนั้นเราก็สามารถจะ nomenclature ก็คือตั้งชื่อใหม่กับสิ่งมีชีวิตตัวนั้นได้ เขาบอกว่า identification เนี่ยหลักการก็คือเราจะใช้ Dichotomous key ใช่ไหมคะในการจัดจำแนกสิ่งมีชีวิตที่เราไม่รู้จัก เช่น อันนี้เป็นแมลงตัวหนึ่ง เขามีปีกกี่คู่เอ่ย มีปีกสองคู่นะนะคะ มีหนวดด้วย มีขาด้วย มีหางด้วยนะ สมมุติว่านี่คือ unknown species ใช่ไหมแล้วเราก็ไปใช้แว่นขยายส่องดูก็ได้ค่ะ แล้วมีคำถามอยู่เป็นคู่ๆนะคะ ปกติแล้ว di แปลว่า2ถูกไหมคำถามเนี่ยจะให้มาเป็นคู่ๆ และมักจะเป็น yes no question ก็คือถ้าไม่ใช่ A ก็ต้องเป็น B อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ จะเป็น 3 ก็ไม่ได้นะ ถ้า 3 เขาเรียก Dichotomous key แล้วถูกไหมนะคะ การที่เราเป็น yes no มันก็เหมือนกับเป็นรหัส 01อะนะ เป็น logic แบบใช่กับไม่ใช่ A one pair of wings ใช่ไหม B two pairs of wings ถามว่าแมลงตัวนี้เป็น 1 คู่ ปีก 1 คู่หรือปีก 2 คู่คำตอบก็คือ B ถูกไหมคะ คือมีปีก 2 คู่ B ถูกต้องปุ๊บเนี่ยหลังจากนั้นนะตรงท้ายข้อความเนี่ยค่ะ ก็อาจจะมีอะไรขึ้นมาบอกว่าให้คุณไปข้อที่ 2 ต่อนะ เออแต่ถ้ามันเป็น one pair of wing คุณต้องไปข้อที่ 3 ต่อนะ อันนี้คือหลักการของ Dichotomous key มันจะเป็นซีรีส์นะคะ เป็น sequence ของตรรกะต่างๆ แล้วไล่ไปเรื่อยๆ จนสุดท้ายเราจะไปเจอค่ะว่าสิ่งมีชีวิตตัวนั้นของเราเนี่ยเป็นตัวไหน โอเค อ่ะลองมาเล่นดูก่อนนะคะ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่า feather เนาะเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งที่มีขนมีปีกที่มีขนไหม ถ้าใช่ เขาถามต่อว่ามันว่ายน้ำได้หรือเปล่า ถ้าว่ายน้ำได้นะมีขนมีปีกที่มีขนว่ายน้ำได้ มันก็คือ it is a duck มันเป็นเป็ด เออ แต่ถ้ามันมีปีกใช่ไหมแต่มันว่ายน้ำไม่ได้ it is a hen มันคือแม่ไก่ใช่ไหมเพราะไก่ว่ายน้ำไม่ได้นะคะ ไก่จมน้ำก็ตายนะเออแล้วถ้าเกิดว่ามันไม่มี feather คือไม่มีปีกล่ะ ไม่มีปีกที่มีขนเนาะเออนะคะ ถ้าไม่มีปีกถามว่ามันมีขาหรือเปล่า เออ ถ้ามันมีขานะคะ ใช่ขาเนาะ ถ้ามันมีขาใช่ไหมคะ มันก็จะเป็น lizard แต่ถ้าไม่มีขาก็จะเป็น snake ก็คือเป็นงู เราลองมาใช้หลักการนี้นะในการจัดจำแนกนกกลุ่มนี้ดูนะคะ นกกลุ่มนี้นะ W X Y Z นะก็คือนกฟินช์ที่อยู่ด้านหลังอาจารย์เห็นไหมมีหลายตัวเลยเนาะเขาจัดจำแนกมันด้วยปากนะคะ เนื่องจากว่านกฟินช์แต่ละตัวจะมีปากไม่เหมือนกัน ดูน้องตัว W ก่อน ปากจะแหลมๆยาวๆใช่ไหมทั้งบนทั้งล่าง ตัว X ก็จะเป็นแบบโค้งๆหน่อยไม่แหลมเนอะแล้วก็ตัว Y นี่จะแหลมมากแหลมเรียวเล็ก แล้วก็ตัว Z เนี่ยจะไม่ใหญ่มากไม่เล็กมาก แต่ว่ามีลักษณะพิเศษอะไรบางอย่างนะเป็นแบบเหมือนเป็นปากกระจับอะไรเงี้ยนะคะ ทีนี้อ่ะเราก็จะเห็นว่ามีชื่อสปีชีส์อยู่ทั้งหมดนะคะ1 2 3 4อันนี้อาจจะเป็นชื่อ genus แหละไม่ใช่ชื่อสปีชีส์นะคะ วิธีการก็คือเราก็จะมาดูว่า the beak is relatively long and slender มันนะคะ long and slender ไหม อันไหน long and slender ยาวและ slender ตัวไหนคะ ตัวไหน ยาวและ slender ก็น่าจะเป็นตัว Y เนอะ Cetidea เนอะ and the beak is relatively strong and heavy ถ้าอันไหน strong แล้วก็ heavy เนี่ยไปข้อ 2 ไปข้อ 2 ก็คือที่เหลือไปข้อ 2 หมดเลยนะ The bottom surface of the lower beak is flat and straight ปากอันล่างอ่ะมัน flat แล้วมันก็ตรงมากด้วย ตัวไหนคะ เออ ตัวนี้ใช่ไหมน้อง W นะคะ จะเป็น Geospiza W แล้วนะ ส่วนอีก 2 ตัวที่เหลือ X กับ Z เนี่ยนะคะ มันเป็นไงคะ ปากข้างล่างมันเป็น curve เห็นไหมโค้งๆแล้วปากข้างล่างมันโค้งๆนิดนึงไม่แบนเท่าไหร่นะคะ ก็เราก็ไปข้อ 3 ต่อ Lower edge of the upper beak has a distinct bend ก็คือด้านใต้เนี่ยของปากด้านบนเนี่ยเนาะมันแบบว่าโค้งๆหน่อยไหมเออ อันไหนโค้ง อันนี้ใช่ปะอันนี้โค้งเนาะ ถ้าโค้งก็เป็นน้องตัว Z มาน้องตัวสุดท้ายบ้าง lower edge of the upper beak is mostly flat เป็นไงเอ่ย มัน flat ไหมอ่ะ เห็นไหมปากอันนี้เนี่ยแบนมากเลย แล้วก็มันก็ flat มากเลยนะคะ ก็จะเป็นตัวอะไรคะ ตัว X สรุปว่า นะตัว Y ชื่อ Certidia นะตัว W ชื่อ Geospiza นะคะตัว Z ชื่อว่า Camarhynchus นะและตัวสุดท้ายชื่อว่า Platyspiza นี่คือหลักการของการเล่น Dichotomous key ก็เหมือนเล่นเกมเนาะนะคะหาความเหมือนความใช่ไม่ใช่ไปเรื่อยๆโอเคนะคิดว่าทุกคนน่าจะเริ่มเข้าใจ Dichotomous key มากขึ้นละเดี๋ยวเราจะมีแบบฝึกหัดให้ทำแน่นอนเพื่อเช็คความเข้าใจของทุกคนนะคะทีนี้มาอธิบายหลักการของ Dichotomous key นิดนึงเนาะมันคือเป็น key นะคะเป็นกุญแจนะคะที่ต้องง่ายแล้วก็เร็วในการจัดจำแนกสิ่งมีชีวิตที่เราไม่รู้จักเนาะสมมติเราเป็นนัก taxonomy อย่างเงี้ยไม่รู้จักพอมาใช้ key ตัวนี้มันต้องเป็นแบบ guideline ที่ทำให้เราแบบง่ายแล้วก็รวดเร็วนะคะแล้วก็ปกติ Dichotomous key เนี่ยเราก็จะใช้นะคะใน biological science หรือนักชีววิทยาหรือวิชาชีววิทยานะคะแล้วก็อย่างที่เราเห็นเนาะการใช้ของมันเนี่ยมันจะเป็น sequence of the choice คือปกติมันก็จะมี choice ค่อนข้างเยอะหน่อยยิ่งเรามีสิ่งมีชีวิตเยอะเนี่ยเราก็จะมีคำถามค่อนข้างเยอะเพื่อที่จะแบ่งแยกสิ่งมีชีวิต อย่างเมื่อกี้เรามี 4 ตัวเนาะเรามีคำถาม 3 ข้อ ตัว choice ที่ให้เลือกเนี่ยมันจะเป็นประโยคบอกเล่านะคะเป็น2 statement ไม่ใช่ประโยคคำถามนะเป็นประโยคบอกเล่า 2 อัน A กับ B ใช่ไหมคะอยู่เป็นคู่กันเนาะแล้วก็มักจะเกี่ยวข้องกับลักษณะพิเศษนะคุณลักษณะที่ภายนอกที่เรามองเห็นได้หรืออาจจะเป็นคุณลักษณะภายในแต่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นภายนอกนะคะเขาจะดูจาก morphology ของสิ่งมีชีวิตนะเป็นหลัก แล้วก็สุดท้ายแล้วเราจะไล่ไปถึง choice ที่แบบตัวไหนถูกตัวไหนถูกใช่ไหมถูกถูกถูกจนกระทั่งถูกที่สุดมันก็จะไปถึงชื่อของสิ่งมีชีวิตตัวนั้นในที่สุดนะมันก็เหมือนเล่นเกมแล้วก็เฉลยว่าเอ้ยฉันคือใครแต่อย่างที่บอกถ้าไม่มีก็ตั้งชื่อใหม่แค่นั้นเองนะคะ เนาะแล้วเขาบอกว่า dichotomous key เนี่ยนะคะจริงๆแล้วมันถือว่าเป็น evolutionary ของ classification นะก็คือมันเป็นการ จัดกลุ่มเนาะสิ่งมีชีวิตนะคะแล้วพอเรามี dichotomous key แล้วเราเริ่มมีสิ่งมีชีวิตหลากหลายมากขึ้นมันก็จะนำไปสู่การจัดกลุ่มของสิ่งมีชีวิตในที่สุดนั่นแหละ เป็นแบบนี้นะคะแล้วก็ มันจะต้องมีสองสิ่งที่ตรงกันข้ามกันเหมือนแมลงเมื่อกี้มีหนึ่งปีกมีสองปีก เนาะบินได้บินไม่ได้มีขาไม่มีขาเห็นไหมคะมันจะเป็นค่อนข้างจะเป็นคำบรรยายคุณลักษณะที่ตรงข้ามกันนะคะแล้วก็ มันก็จะมีอยู่เป็นคู่ๆเพื่อที่จะจัดจำแนกสิ่งมีชีวิตได้อย่างเช่นอันนี้เนาะเป็นพืชนะคะเป็นพืชบ้าง ใบไม้นี้เป็นใบเดี่ยวหรือเป็นใบประกอบถ้าเป็นใบเดี่ยวก็ไปข้อ2ถ้าเป็นใบประกอบก็ไปข้อ3นะคะ leaf margin ของมันเป็นยังไงเนาะ เรียบหรือว่าไม่เรียบอย่างเงี้ยถ้าเรียบก็ไปข้อ 5 ถ้าไม่เรียบก็ไปข้อ 4 ทุกคนน่าจะจำตอนม.4 เทอม2ได้นะที่เราสอบแบบลิงก์กันไปใช่ไหมก็จะเป็นเรื่องของพืชนะคะก็จะทำ identify ได้เหมือนกัน โอเคเปล่าเนาะทีนี้นะเพื่อเช็คความเข้าใจนะคะอาจารย์จะให้ทุกคนเนี่ยไปเล่นเกมก่อนเกมนี้ชื่อว่า identify พืช 27 ชนิดจากเว็บไซต์ด้วยการใช้ Dichotomous key แต่ว่าเป็น Dichotomous key ออนไลน์ นะคะ เว็บไซต์นี้นะทุกคนก็ก๊อปไปเลยนะคะหรือว่าจาก Google Classroom อาจารย์ก็กดลิงก์เข้าไปได้เป็น Dichotomous key Identification Key มันมีตัวอย่างพืชอยู่ทั้งหมด 27 ตัวนะตัวเองเนาะ เดี๋ยวอาจารย์จะเล่นให้ดูตัวที่ 1 และอีกที่เหลืออีก 26 ตัวเราต้องไปเล่นเองแล้วหลังจากที่เราเล่นเสร็จแล้วนะคะให้เขียนใส่กระดาษ นะแล้ว บอกว่าตัวที่ 1 ชื่อสปีชีส์คือว่าอะไร 2 ชื่อสปีชีส์ว่าอะไรแล้วก็แคป อันนั้นนะคะส่งใน Google Classroom ที่เป็น assignment 1 ซึ่งให้ทำทันทีนะหลังจากจบวิดีโอนี้ให้ทำทันทีนะคะเพื่อที่อาจารย์จะได้เช็คว่าเราเข้าใจมันจริงไหม โอเคเนาะ เรามาเริ่ม identify กันนะต้นไม้ต้นนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าเขามีลักษณะของลำต้นใช่ไหมต้นทั้งต้นเลยนะคะมีลักษณะของเปลือกลักษณะของใบแล้วก็ลักษณะของผลมาให้นะคะคำถามแรกที่เขาจะถามเราก็คือ ต้นไม้เนี้ยใบมันเป็นแบบเข็ม หรือว่าใบมันเป็นแบบเป็นแผ่นใบ ของเราก็ต้องเป็นอันไหนคะ1หรือ2โอเค2เนาะ2นะคะเพราะว่าใบเป็นแผ่นๆใช่ไหมเป็นพวก deciduous plant deciduous tree นะคะ ต่อไปคำถามข้อที่2ค่ะเขาก็ถามว่า opposite branch หรือ alternate branch ทุกคนจำ opposite กับ alternate ได้ไหม opposite ก็คือใบเป็นไงคะก้านใบตรงข้าม alternate ก็คือก้านใบสับหว่างดูจากตรงนี้1 2 3เป็นไงสลับสับหว่างใช่ป่ะอ่ะงั้นก็กดไปที่ alternate branching นะคะ ต่อไปข้อที่3เขาก็ถามว่าเป็น compound leaf หรือเป็น simple leaf ถ้าถ่ายมาแบบนี้ถ่ายมาใบเล็กๆแบบนี้เป็นใบประกอบหรือใบเดียวคำตอบคือ ข้อ2เหมือนเดิมนะคะเป็น simple leaf นะคะเป็นใบเดียว เล่นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆเห็นปะจนกว่าเราจะเจอว่าต้นเนี้ยคือต้นอะไรนี่คือหลักการของ Dichotomous key แต่ข้อดีของมันก็คือว่าไม่ต้องจดไม่ต้องแบบอะไรมากกดกดกดเข้าไปเรื่อยๆนะคะ
Leaf มี lobe ไหม คือขอบใบอะค่ะ Leaf เป็น lobe smooth or toothed margin หรือว่า leaf not lobe leaf ของเราเป็นไง มี lobe บ่ lobe are like finger ตึ๊ดๆๆมีไหมคะ ไม่มีเนาะ ก็ leaf not lobe นะคะ 27 อันถามว่าใช้เวลานานไหมก็นิดนึงนะ อาจจะแบ่งๆกับเพื่อนก็ได้คนละ10ตัว10ตัว10ตัวแล้วมาผสมผสมกันก็โอเค แต่ว่าอย่าไปลอกเพื่อนทั้งหมดนะคะโอเค leaf tooth papery bark leaf tooth bark not papery ก็คือเปลือกมันลอกได้ไหมอ่ะเหมือน paper ไหมอ่ะไม่ได้เนาะงั้นกดอันนี้ต่อนะคะ leaf stem flat หรือ leaf stem round ก็ดูยากเหมือนกันนะ ว่าไอ้ stem คือก้านมันเนี่ยกลมหรือแบนแต่ว่าเท่าที่ดูแล้วน่าจะกลมแหละเนาะของเราเนาะ โอเค อุ้ย กดผิดไป flat ซะงั้นถ้า flat ก็ one level back ค่ะลูก นี่ one level back ได้นะ กลับไปกลับไป leaf stem round จ้าข้างล่างเห็นไหมกดผิดก็ยังย้อนกลับได้นะ นี่เป็นข้อดีของมันนะ โอเค leaf long and narrow โอ้ leaf long and narrow ไหมยาว แคบ leaf almost as wide and long.
5-6 inch long black cherry เหรอ ใช่หรือเปล่านะอ่ะกดเข้าไปดูสิ ใช่ black cherry ไหม ใช่ไหมอ่ะ มันใช่ต้นที่เราเอามาไหม โอ้ yes it's black cherry right ใช่เลยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นหนูก็จะได้ชื่อ common name ของมันคือ black cherry แล้วก็ชื่อ scientific name ของมันก็คือ Prunus serotina นะเป๊ะเป๊ะเป๊ะนะคะแค่นี้แหละ แต่หนูต้องเล่นไปเรื่อยๆ 27 ชื่อนะคะอาจารย์แนะนำว่าแบ่งกับเพื่อนก็ได้จับคู่กันอะไรนี้เล่นไปคนละ10 ชื่อ 10 ชื่อ แต่แล้วแต่ถ้าใครนะอยากจะเล่นให้ครบนะคะก็เล่นไปเลยทีละตัวทีละตัวเพื่อที่จะทำความเข้าใจกันจับจำแนก ชื่อสิ่งมีชีวิตที่เป็นตระกูลพืชทั้งหลายนะใครที่ชอบ plant taxonomy ต้องไปเล่นดูแต่มันก็เล่นไม่ยากด้วยนะคะทีนี้ในการบ้านของหนูอ่ะและการบ้านของเรานะคะก็คือเราจะมี Dichotomous key อยู่จริงๆมีอยู่ 2 หัวข้อใหญ่ๆนะคะแล้วก็มี 3 Dichotomous key เล็กๆ เป็นหน้าตาของน้องปลามีทั้งหมด 9 ตัวใช่ไหมนะคะหนูก็ดูเลยว่าตอบไปทีละข้อค่ะ Flat shape is long and skinny ถ้ายาวนะ shape มันยาวด้วยผอมด้วยหนูก็ไป step 2เนาะแต่ว่าถ้ามัน not long and skinny ก็ไป step 3ถ้าไม่ long ไม่ skinny แบบนี้แบบนี้ก็ไป step 3ไล่ไปเรื่อยๆค่ะ แล้วหนูก็จะเจอว่าแต่ละตัวชื่อว่าอะไรบ้าง การเช็คคำตอบง่ายๆเลยพอได้ชื่อมาปุ๊บเนี่ยลองไป search ดูว่าตัวนั้นหน้าตาเหมือนกับปลาที่เราพูดถึงหรือเปล่านะคะที่อยู่ในรูปนี้หรือเปล่านี่คือ fish sorting นะคะใช่ไหมนี่คือหน้าตาของน้อง Pomeranian เห็นไหมคะมีอยู่ประมาณสัก20 ตัวได้ นะ20 ตัวนะคะแล้วเขาก็จะมีแบบ creature at large wide wide head ไหมหรือ narrow head หัวกว้างหรือหัวแคบอ่ะไอหัวกว้างก็จะประมาณนี้ไอหัวแคบก็จะประมาณนี้นะคะหัวมีขนหรือตัวมีขนมีตากี่ตาสองตาสามตาอ่ะลองไปเล่นดู นะคะโอเคแล้วชื่อเขาก็จะเป็นอย่างเงี้ย broadus หรือไม่ก็ narrowus ใช่ไหมหัวกว้างก็จะเป็น broadus หัวแคบก็จะเป็น narrowus นะก็จะมีชื่อสปีชีส์ของเขานะคะส่วนน้องนอโน่เนี่ยนอโน่นะไม่ใช่ normal นะคะก็จะแบบหน้าตาน่ารักกับมีอยู่9ตัวแล้วก็น้องนอโน่เนี่ยจะมี emotional expression ด้วยก็คือแบบหน้าโกรธหน้ายิ้มหูตกหูตั้งหน้าแบบเจ้าเล่ห์อะไรอย่างเงี้ยมีหางไม่มีหางใช่ป่ะนะคะมี8ตัวเนาะมีประมาณ8ตัวก็ไปเล่นดูนะคะอย่าลืมใส่ชื่อใส่ห้องแล้วก็ใส่เลขที่ให้จันด้วยนะคะก็ลองไปเล่น identification ดูว่าเราเข้าใจคอนเซปต์ไหมว่า Dichotomous key การให้ตรรกะแบบ logic yes no question หรือ choice ที่1ใช่ choice ที่2ไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยนะคะทำให้เรานะสามารถจะจัดจำแนกสิ่งมีชีวิตได้อย่างไรนะลองไปหา experience ดูนะคะโอเควันนี้ identification เอาแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวติดตามวิดีโอถัดไป classification นะคะคลิปนี้เอาแค่นี้ค่ะบ๊ายบาย